เช้าวันอาทิตย์นะครับ วันนี้เราจะไปอ่านหนังสือกันนะฮะเพื่อที่จะสอบปลายภาคครับ ไปแล้วนะฮะตอนนี้ขออนุญาตขี่รถแป๊บหนึ่งนะฮะ ตอนนี้เราก็อยู่หน้ามอนะครับ เรากำลังมา หาอะไรกินนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านป้าทิพย์กะเพราซิ่งนะครับ ซึ่งเป็นร้านประจำของเราตอนอยู่ปีหนึ่งครับ ทุกคนเมื่อกี้คือแบบพากันขี่รถฝ่าฝนมานะฮะจากร้านป้าทิพย์กะเพราซิ่งตอนนี้เราอยู่ที่ตึก 18 นะฮะก็คือสภาพเปียก <laughs> โอ้ my god ไม่ไหวจริงๆไปอ่านหนังสือกันนะ ตอนนี้ก็คือไม่มีไฟในการอ่านหนังสือเลยนะก็คือพากันนั่งขี้เกียจนะฮะไม่มีคนมีไฟในการอ่านหนังสือนะฮะตอนนี้ รู้สึกว่าตอนนี้ก็มีไฟขึ้นมานิดหนึ่งแล้วนะฮะขอตัวไปอ่านหนังสือก่อนนะครับบ๊ายบาย